สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่องอันดา เอลซ่า channel
อ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
แต่งหน้าผีไปลอยกระทง
แต่งหน้าผีไปลอยกระทงวันนี้เป็นวันลอยกระทง แล้วก็เป็นวันฮาโลวีนนะคะสองวันรวมในวันเดียวกันนะคะเราก็จะแต่งหน้าผีไปลอยกระทงกันค่ะ
กับวันฮาโลวีน นะคะเสร็จแล้ว
ลงแป้งก่อนนะคะอันดับแรก
ดูกระจกก่อน
วันนี้เราจะเป็น
ผ
ผีชุดีไทยนะคะ ผีชุดไทยไปลอยกระทง
อ๋อหน้าขาวมาก ทำไมหน้าขาวคอดำอ่ะ เข้าใต้ตาด้วย
ตอนนี้ลงตาเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ไม่ได้นอน
ต่อให้
ไม่รู้ว่าแบบนี้ว่าจะ หืมตกอยู่ดอก
เราจะมาทำแผลนะคะทำแผลใส่หน้าอ่าต่อไปเราก็จะไปวาดปากนะคะ
น่ากลัวไหม
ไม่คิดละ
เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆเข้า
แฮ่
อ่าไหนโชว์หน่อยค่ะเสร็จแล้วนะคะแวมไพร์เอ้ยไม่ใช่ผีชุดผีชุดไทยผีไทยตอนนี้ก็ลงแป้งนะคะแวมไพร์ของเราจะเป็นยังไงไปติดตามกันนะคะ
ผีไทย
อันนี้ผีแวมไพร์นะคะ อ่าน่ากลัวสุดๆ เดี๋ยวเราไปรอติดตามกันเลยว่าผีแวมไพร์กับผีชุดไทยจะไปลอยกระทงที่ไหนนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็ถึงงานประเพณีวันลอยกระทงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอชมกันเลยว่าน้องอันดากับน้องอาร์มจะไปลอยกระทงตรงไหนนะคะ
มาจากมุกดาหารครับ ละกาบงามงาม
ตอนนี้เราก็จะมาลอยกระทงกันนะคะ
แฟนผู้ซอยเสีย เบาเจวรชัยแฟนจำได้ไม่บอก
สวยงามมากเลย มีกระทงยักษ์ตรงกลางน้ำด้วยนะคะ
รอเลยไหม
เดี๋ยวค่ะ
ลาเบาหมอลำกำข้าเม
อ่านี่มีกระทงยักษ์ด้วยนะคะ
ขอแรงใจ จากผู้เจ้า
นี่อาหันหน้ามาหน่อยค่ะ น้องอันดา ไหนดูโชว์กระทงหน่อย
อันคืออะไร
โชว์กระทงหน่อยค่ะ โอ้โห กระทงขนมและก็ กลวยไอติมนะคะ ลอยลงไปแล้วปลาก็จะสามารถกินได้
ตากล้องขา ลองถ่ายไปตรงนู้นค่ะ เห็นไหมคะมีกระทงยักษ์ด้วย
สาธุเด้อเจ้าพ่อหลักเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีกระทงยักษ์นะคะอยู่กลางน้ำนะคะ
สถิตสถานที่นี่ลูกหลานมาลองมาล่ำขอให้
อ่า ลอยกันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้นะครับเกมว่าขอแก่ก่อนของคุณพี่ดอกอ้อนะครับเพราะว่า
อธิษฐานก่อนค่ะ อธิษฐานก่อน
นะฮะ
บ๊ายบายมาซ้าย ลุกขึ้น โอ้
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องอันดากับน้องอาร์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดติดตามน้องอันดาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ